ทุกวันเธอเก็บเศษอาหารจากบริษัทกลับบ้าน ใครๆก็คิดว่าเธอแค่ประหยัดแต่ไม่มีใครรู้ความจริง คืนหนึ่งซีอีโอตัดสินใจแอบตามไป และสิ่งที่เขาเห็นในบ้านเก่าปลายนั้นตรอก เปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เสียงนั้นยังดังอยู่ในหูเขาจนถึงวันนี้ แม่หนูเอาข้าวมาให้แล้วนะคะ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่ความลับของลูกสาวคนหนึ่ง แต่คือความรักที่เกินกว่าความตาย พนักงานสาวเดินออกจากบริษัท ในมือมีถุงอาหารเหลือจากห้องอาหารพนักงาน ทุกวัน เธอจะขอเก็บเศษอาหารกลับบ้าน เพื่อนร่วมงานบางคนหัวเราะ บางคนส่ายหน้าเบาๆ สงสัยจะงก มีเสียงกระซิบแว่ว แต่ซีอีโอหนุ่มกลับมองต่างออกไป สายตาเขาเต็มไปด้วยความสงสัย หญิงสาวคนนี้ทำไมถึงต้องทำแบบนั้นทุกวัน คืนนั้นฝนตกพรำๆ แสงไฟถนนสะท้อนบนพื้นเปียก รถยนต์สีดำของซีอีโอแล่นตามเงาเล็กๆนั้นไป เธอเดินเข้าไปในซอยแคบ เต็มไปด้วยกลิ่นอับชื้น ผนังแตกร้าวเสียงหมาเห่าไกลๆ ซีอีโอหรี่ตามองผ่านกระจก หัวใจเริ่มเต้นแรง หญิงสาวหยุดหน้าบ้านไม้เก่าๆ หลังคาสังกะสีสั่นไหวตามลม เธอเปิดประตูเบาๆ เสียงบานพับดังแอด ภายในมืดเกือบสนิท เขาลงจากรถอย่างระวัง ฝ่าแสงไฟถนนสลัวๆ ย่องเข้าใกล้บ้านหลังนั้น กลิ่นอาหารลอยออกมา ไม่ใช่กลิ่นหอม แต่เป็นกลิ่นเศษอาหารรกละคลุ้ง เสียงกระซิบดังเบาๆจากในบ้าน เขาแนบหูฟัง ได้ยินเสียงเธอพูดอ่อนโยน วันนี้แม่ได้กินแล้วนะคะ หัวใจเขาเต้นแรงขึ้น เธอคุยกับใคร หรือว่า เขาแง้มประตูไม้ แสงจากโทรศัพท์ในมือเธอส่องไปยัง ร่างหนึ่งนอนอยู่บนเตียงเก่า แต่ไม่มีการขยับ ไม่มีเสียงหายใจ ซีอีโอยืนชะงัก มือสั่นเล็กน้อย หญิงสาวนั่งข้างร่างนั้น ป้อนข้าวทีละคำ เหมือนยังมีชีวิตอยู่ แสงโทรศัพท์ส่องให้เห็นใบหน้าซีดขาวของแม่ ตาเบิกกว้างแข็งทื่อ ผมรุ่ยร่ายปกหน้าครึ่งหนึ่ง กลิ่นเหม็นเน่าลอยขึ้นทันที ซีอีโอรีบเอามือปิดปาก แต่เสียงร้องในลำคอแทบเล็ดลอด หญิงสาวยังคงพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แม่ชอบต้มจืดใช่ไหมคะวันนี้หนูเอามาให้ เธอตักเศษผักขึ้นจากชาม ป้อนใส่ปากที่ปิดแน่นของร่างนั้น ซีอีโอถอยหลังช้าๆ หัวใจเต้นถี่ เหงื่อซึมทั่วหน้าทั้งที่อากาศเย็นเฉียบ เสียงสุนัขเห่าดังจากท้ายซอย หญิงสาวเงยหน้าทันที แสงโทรศัพท์สะท้อนเข้าตาเขา เธอหันมามอง สายตาเยือกเย็นแต่เต็มไปด้วยน้ำตา ใครอยู่ตรงนั้น เสียงของเธอสั่นแต่เข้ม ซีอีโอหยุดหายใจไม่กล้าขยับ หญิงสาววางชามลง เดินช้าๆมาทางประตู ทุกย่างก้าวดังชัดในความเงียบ พื้นไม้เก่าลั่นเอียดเอียด เขาก้าวถอยหลังอีกนิด แต่เหยียบกระป๋องเก่าเสียงดังแกร้ง หญิงสาวชะงัก แสงไฟโทรศัพท์ส่องตรงมาที่หน้าเขา เธอตาเบิกกว้าง ท่านตามมาทำไม ซีอีโออึกอัก ผมแค่อยากรู้ว่าคุณสบายดีไหม หญิงสาวหัวเราะเบาๆ น้ำเสียงเหมือนคนละคน สบายดีสิคะหนูอยู่กับแม่ทุกวัน เธอหันกลับไปมองเตียง แม่ยังอยู่ตรงนี้ไม่เคยจากไปไหน เสียงแผ่วแต่เยือกเย็นจับใจ ซีอีโอพยายามพูด แต่แม่คุณ คำพูดติดคอ ไม่กล้าออกเสียงคำว่า ตาย หญิงสาวยิ้มบางๆ ทุกคนชอบพูดว่าแม่ตายแล้ว แต่หนูรู้ว่าแม่แค่หลับ แสงไฟวุบไหว ซีอีโอเห็นบางอย่างข้างเตียง กรอบรูปสีซีดวางเคียงร่างนั้น ภาพในนั้นคือหญิงสาวกับแม่ ยิ้มกว้างในวันที่ยังมีชีวิต ซีอีโอค่อยๆถอย แต่ขาของเขาสั่นจนแทบทรุด กลิ่นเน่าฉุนแรงขึ้นกว่าเดิม เหมือนบางอย่างเริ่มเน่าเสียไปตามเวลา หญิงสาวหมุนตัวกลับมามอง อย่าบอกใครนะคะ แม่ไม่ชอบให้คนอื่นรู้ เธอยกนิ้วชี้แตะริมฝีปาก เสียง ชูบดังเบาๆในความมืด ไฟในบ้านดับลงทันที เสียงฝนข้างนอกดังขึ้นอีกครั้ง ซีอีโอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่ง เคลื่อนไหวอยู่ข้างหลังเขา เสียงฝนกระทบหลังคาสังกะสีดัง ปอปอ ซีอีโอหันขวับ หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกจากอก ในความมืดนั้น เขาเห็นเงาเล็กๆขยับอยู่ตรงมุมห้อง เหมือนร่างใครบางคนค่อยๆลุกขึ้น ไม่เป็นไปไม่ได้ เสียงในใจเขาพูดซ้ำๆ แสงฟ้าแลบจากนอกหน้าต่าง วาบขึ้นเพียงเสี้ยววินาที แต่เพียงพอให้เห็น ร่างของหญิงชราขยับช้าๆ ลุกจากเตียง ศีรษะเอนผิดธรรมชาติ ดวงตาขาวโพลนไม่มีแก้วตา ปากแง้มออกเหมือนจะพูดอะไรบางอย่าง ซีอีโอชะงัก ขาแข็งทื่อ ลมหายใจติดขัดในลำคอ หญิงสาวหันกลับไป รอยยิ้มบนใบหน้าเธอกว้างขึ้น เห็นไหมครับหนูบอกแล้วว่าแม่ยังไม่ไปไหน เธอประคองร่างนั้นไว้ มือของเธอสั่นแต่แววตากลับอ่อนโยน แม่อย่าตกใจนะคะมีแขกมาหา เสียงของเธอหวานละมุน แต่แฝงบางอย่างที่เย็นเยียบ เหมือนเสียงนั้นไม่ได้พูดกับคนเป็น ซีอีโอเริ่มถอยหลัง เท้ากระแทกขอบโต๊ะไม้ดังปัง ขวดน้ำเกลือที่ตั้งอยู่บนโต๊ะล้มกลิ้งตกพื้น ของเหลวในนั้นไหลซึมเป็นทางยาว หญิงสาวหันมาทันที เสียงหายใจเธอแรงขึ้น อย่าทำแม่ตกใจ ซีอีโอพูดไม่ออก เสียงติดอยู่ในลำคอ ผมไม่ได้ตั้งใจ หญิงสาวก้มลงเก็บขวด แล้วเงยหน้าช้าๆ น้ำตาไหลอาบแก้มแต่เธอยังยิ้ม ทุกคนเอาแม่ไปไม่ได้หรอก ไม่มีใครเข้าใจแม่ นอกจากหนู ซีอีโอเริ่มถอยออกทางประตู มือเอื้อมไปแตะลูกบิด แต่เย็นเฉียบเหมือนจับโลหะที่แช่น้ำแข็ง แล้วเสียง แกรก ดังขึ้น จากด้านหลังเขา เขาหันกลับทันที ร่างของแม่ยืนอยู่กลางห้อง คอเอียง หัวเกือบหล่นจากบ่า มือยื่นมาข้างหน้าอย่างช้าๆ ซีอีโอสะดุ้ง ก้าวถอยชนกำแพง ลมหายใจติดขัด นี่มันอะไรกัน หญิงสาวยืนอยู่ข้างๆร่างนั้น แสงจากโทรศัพท์ในมือส่องตรงหน้าเธอ ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยรอยแววหม่นเศร้า แม่แค่หิวค่ะ เธอพูดเสียงเบา แม่หิวมาก ร่างนั้นเริ่มก้าวเข้ามา ทีละก้าว เสียงพื้นไม้ลั่นเอียดเอียด ซีอีโอจะหนี แต่ขาเหมือนแข็ง หัวใจเต้นกระหน่ำในอก หญิงสาวยื่นมือมาจับแขนเขาแน่น ช่วยหนูป้อนแม่หน่อยสิคะ น้ำเสียงนั้นอ่อนโยนเกินจริง แต่ในความอ่อนโยนนั้นมีบางอย่างที่ทำให้เลือดในกายเขาเย็นเฉียบจนแทบหยุดไหล ซีอีโอพยายามดึงแขนออก แต่แรงของหญิงสาวแน่นจนแทบขยับไม่ได้ ปลายนิ้วของเธอเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง สายตาเต็มไปด้วยความวิงวอนและบ้าคลั่งในเวลาเดียวกัน ช่วยหนูเถอะค่ะ เสียงเธอสั่นสะท้าน แม่หิวหนูคนเดียวให้อาหารไม่พอ ร่างหญิงชรายังคงก้าวเข้ามา กลิ่นเน่าหนักขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกลิ่นเนื้อที่บูดผสมกับกลิ่นเลือดเก่า ซีอีโอแทบอาเจียนแต่กลั้นไว้ เธอหยิบช้อนขึ้นจากชามข้าว ยื่นให้เขา แค่ป้อนสักคำให้แม่ได้รู้ว่าท่านเมตตาเรา เสียงฝนข้างนอกยังดังรัว แสงฟ้าแลบส่องเข้าทางหน้าต่างอีกครั้ง วาบเดียวแต่เพียงพอให้เห็นเลือดสีดำเกาะอยู่ที่ข้างปากของแม่ หัวใจของซีอีโอแทบหยุดเต้น เขาผงะถอย แต่หญิงสาวกลับจับมือเขาแน่นกว่าเดิม อย่ากลัวเลยค่ะแม่ไม่ทำร้ายใคร เสียงของเธอเริ่มแผ่วแปลกๆ เหมือนพูดกับตัวเองมากกว่าจะพูดกับเขา แม่แค่เหงาแม่อยู่คนเดียวมานาน ซีอีโอหันมองรอบห้อง ผนังเต็มไปด้วยรูปภาพ ภาพเดียวซ้ำแล้วซ้ำอีก หญิงสาวกับแม่ในท่าทางเดียวกัน รอยยิ้มเดียวกัน แต่บางรูปแม่ในภาพนั้นไม่มีเงา เขารู้สึกเหมือนมีบางอย่าง จ้อง อยู่จากมุมมืด แรงลมเย็นวาบเข้ามาทางหลัง เสียงหายใจเบาๆดังใกล้หู ป้อนสิ เขาเผลอหันไปตามเสียง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่เมื่อหันกลับมา แม่ อยู่ตรงหน้าแล้ว ระยะห่างไม่ถึง1 คืบ กลิ่นเหม็นรุนแรงจนแทบขาดอากาศ ปากแง้มออกอีกครั้ง ของเหลวสีคล้ำไหลออกมาจากมุมปาก หยดลงบนพื้นแม่แม่ ซีอีโอแทบกรีดร้อง แต่หญิงสาวกลับยิ้ม เห็นไหมคะท่านก็มาหาแม่แล้ว มือของแม่ยื่นมาช้าๆ ปลายนิ้วแห้งกรังแต่ยังเคลื่อนไหวได้ แต่เข้าที่ข้างแก้มของเขา เย็นเย็นเหมือนน้ำแข็งที่ซึมเข้ากระดูก หญิงสาวเอนหัวซบลงกับไหล่ของร่างนั้น เสียงหัวเราะค่อยๆดังขึ้น เบาๆตอนแรก ก่อนจะเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะบ้าคลั่ง แม่ดีใจใช่ไหมคะ มีคนใหม่มาอยู่ด้วยแล้ว ซีอีโอผลักเธอออกสุดแรง จนเธอล้มกระแทกพื้น เขาวิ่งไปที่ประตู แต่ลูกบิดกลับหมุนไม่ได้ เหมือนมีใครล็อกจากข้างนอก เสียงฝีเท้าสองคู่เดินตามมา ช้าเนิ่นเหมือนลากร่างกายที่ไม่สมบูรณ์ ซีอีโอหันหลัง เธอยืนอยู่กับแม่ ทั้งคู่ยิ้มกว้าง อย่าเพิ่งไปค่ะ อยู่กินข้าวด้วยกันก่อน เธอยื่นชามข้าวมา ในนั้นมีของบางอย่างคล้ายเศษเนื้อ แดงคล้ำยังอุ่น กลิ่นคาวเลือดลอยคละคลุ้งทั่วห้อง ซีอีโอถอยจนติดผนัง ลมหายใจขาดห้วง ภาพเริ่มพร่ามัวจากความกลัวและขาดอากาศ หญิงสาวเดินเข้ามาใกล้อีก เธอคุกเข่าลงตรงหน้า ยิ้มอย่างอ่อนโยน เห็นไหมคะ แม่ยิ้มแล้ว แต่รอยยิ้มของแม่ กลับเผยให้เห็นฟันที่หลุดหายไปครึ่งปาก และในลำคอของร่างนั้น มีเสียง ครืดครืด ดังขึ้น เหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังขยับอยู่ข้างใน เสียงครืดครืดดังต่อเนื่อง เหมือนเสียงของกระดูกเสียดสีกันจากภายในลำคอ ซีอีโอจ้องร่างนั้นด้วยดวงตาเบิกกว้าง เหงื่อไหลอาบหน้าทั้งร่างสั่นสะท้าน แม่อย่าเพิ่งรีบสิคะ หญิงสาวพูดพลางลูบผมร่างนั้นอย่างอ่อนโยน ให้แขกของเรารู้จักแม่ก่อน ร่างหญิงชราเริ่มก้มหน้า เสียงลมหายใจขาดห้วงดังฮืดฮืด แล้วช้าๆเธอก็เงยหน้าขึ้น ปากอ้าออกกว้างจนเกินธรรมชาติ เนื้อบริเวณแก้มแยกออกเล็กน้อย เลือดสีคล้ำซึมออกมาเป็นทาง ซีอีโอหันหนีทันที เขาพุ่งตัวไปยังหน้าต่าง ทุบกระจกด้วยมือเปล่า เสียงเพลงดังลั่น เศษแก้วบาดมือจนเลือดไหล หญิงสาวกรีดร้อง อย่าหนี เสียงนั้นแหลมสูงแทรกเข้าโสตประสาทจนปวดหู เขากระโดดออกจากหน้าต่าง ร่างกระแทกพื้นดินเปียก กลิ่นโคลนผสมเลือดและน้ำฝนตีเข้าจมูก แต่เขาไม่สน รีบลุกขึ้นวิ่งทั้งที่ยังมึนจากแรงกระแทก เสียงฝีเท้าตามมาในความมืด เสียงรองเท้ากระทบโคลนดังแฉะแฉะ แต่จังหวะนั้นไม่ใช่เสียงของคนเดียว มันเป็นสองหรือมากกว่านั้น ซีอีโอหอบหายใจ ฝนตกหนักจนมองแทบไม่เห็นทาง เขาวิ่งเข้าไปในตรอกแคบ แต่กลับหยุดกระทันหัน ข้างหน้า คือกำแพงปูนสูง ไม่มีทางไปต่อ เขาหันกลับ หญิงสาวยืนอยู่ปลายตรอก ผมเปียกแนบหน้าเสื้อเปื้อนโคลน มือยังถือถุงอาหารค้างไว้ ทำไมต้องหนี เธอพูดช้าๆเสียงเรียบ แต่แววตาว่างเปล่า ท่านควรอยู่กับเรา อยู่กับแม่ ร่างของหญิงชราเดินตามออกมาจากเงามืด แม้ฝนจะตกหนักแต่ผมของร่างนั้นกลับแห้งสนิท เหมือนฝนไม่สามารถแตะต้องได้ ซีอีโอก้าวถอยจนชนกำแพง หัวใจเต้นถี่ ภาพตรงหน้าเบลอเหมือนฝันร้าย ผมจะเรียกตำรวจ เขาพูดสั่น หญิงสาวหัวเราะเบาๆ ตำรวจเหรอคะ พวกนั้นก็มาแล้ว เธอชี้ไปด้านข้าง ในเงามืดมีบางอย่างวางอยู่บนพื้น ซีอีโอมองผ่านม่านฝน เห็นรองเท้าหนัง และตราตำรวจที่แวววับอยู่ข้างร่างไร้หัว เขาชะงัก ร่างกายชาไปทั้งตัว พวกเขามาหาแม่เหมือนกัน หญิงสาวพูดเบาๆ แต่แม่ไม่ให้ใครกลับไปคนเดียว เสียงหัวเราะของเธอก้องสะท้อนทั่วตรอก เสียงนั้นประสานกับเสียงของแม่ที่ต่ำและแหบ กลายเป็นเสียงประหลาดที่กรีดทะลุใจ ซีอีโอพยายามปีนกำแพง มือเต็มไปด้วยโคลน แต่ทุกครั้งที่ปีนขึ้น รู้สึกเหมือนมีมือเย็นๆ จับข้อเท้าไว้จากด้านล่าง เขามองลงไป เห็นมือเน่าเปื่อยสองข้างโผล่ขึ้นจากพื้นโคลน นิ้วข้างหนึ่งมีแหวนเงินของหญิงสาว อีกข้างมีตราโลหะของตำรวจ เสียง แม่ ดังขึ้นใกล้หู อย่าหนีเลย อยู่กินด้วยกันตลอดไป เขากรีดร้องสุดเสียง พยายามปีนต่อแต่แรงในร่างหายไปหมด มือที่จับข้อเท้าค่อยๆดึงลง โคลนค่อยๆกลืนขาของเขาทีละน้อย หญิงสาวยืนมอง น้ำตาไหลแต่ปากยังยิ้ม แม่ไม่เหงาแล้วนะคะ เสียงฝนซาลง เหลือเพียงเสียงกลืนจากพื้นโคลน ที่ค่อยๆกลบเสียงสุดท้ายของชายหนุ่ม และเมื่อเช้าวันรุ่งขึ้น ในตรอกนั้น มีเพียงถุงอาหารเปียกน้ำฝนตกอยู่ พร้อมเสียงกระซิบแผ่วเบาในอากาศ แม่หิวอีกแล้ว รุ่งเช้า หมอกหนาทึบคลุมทั่วซอยแคบ แสงแดดยังไม่อาจส่องทะลุเข้ามาได้ เสียงไก่ขันแว่วเบาๆจากบ้านไกล แต่ในตรอกแห่งนั้น กลับมีเพียงความเงียบ ถุงอาหารที่เปียกชุ่มน้ำฝน วางอยู่ข้างกำแพงที่มีรอยเล็บข่วน รอยเลือดเล็กๆปนอยู่กับโคลน เป็นเส้นลากยาวหายเข้าไปใต้บ้านไม้เก่า หญิงชราคนหนึ่งจากบ้านข้างๆ เดินผ่านมาด้วยท่าทีเหนื่อยล้า เธอหยุดชะงักทันทีที่เห็นถุงอาหารนั้น อีกแล้วเหรอ เธอพึมพำเบาๆ ในมือเธอถือดอกไม้ธูปเทียน เดินเข้าไปวางหน้าบ้านหญิงสาว บานประตูไม้เก่ายังคงปิดสนิท กลิ่นอับและกลิ่นเน่าคละคลุ้งออกมาจางๆ หญิงชราเงยหน้ามองขึ้นไปบนหน้าต่าง ม่านสีซีดขยับเบาๆ เหมือนมีใครอยู่ข้างในมองลงมา ลูกเอ๋ยอยู่อย่างนี้ทุกวันไม่เหนื่อยเหรอ เธอพูดเสียงเบาเหมือนพูดกับอากาศ ปล่อยเขาไปเถอะทั้งแม่ทั้งคนที่ตามมา เสียงลมพัดใบไม้กระทบหน้าต่างก๊อกก๊อกหญิงชราหันมองอีกครั้ง เห็นเงาเคลื่อนไหวอยู่หลังม่าน คล้ายหญิงสาวกำลังนั่งอยู่ข้างใครบางคน เธอถอนหายใจ มือสั่นเล็กน้อย เจ้ากรรมนายเวรแรงจริงๆ เธอค่อยๆถอยหลังออกจากบ้านนั้น แต่ก่อนจะหันหลังกลับ เสียงหนึ่งก็ดังออกมาจากข้างใน แม่มีคนมาเยี่ยมอีกแล้วค่ะ หญิงชรานิ่ง ใบหน้าเธอซีดลง เธอหันกลับมองอีกครั้ง ผ่านรอยแยกของประตูที่เปิดแง้มไว้ ในเงามืด หญิงสาวนั่งอยู่บนพื้น ข้างกายคือร่างของแม่ ยังอยู่ในท่าทางเดิม แต่ตอนนี้มีเงาใหม่ อยู่ข้างร่างนั้นด้วย เงาสูงไหล่กว้าง เหมือนชายคนหนึ่งในชุดสูทที่เปรอะโคลน หญิงชรากัดริมฝีปาก เสียงในลำคอสั่นเครือ พระเจ้าซีอีโอคนนั้น เธอถอยหลังเร็วขึ้น หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก เสียงกระซิบเบาๆดังตามออกมาพร้อมสายลม แม่ไม่เหงาแล้ว ตอนนี้มีลูกสองคนแล้วนะคะ หญิงชราทิ้งดอกไม้ไว้หน้าบ้าน แล้ววิ่งออกจากซอยโดยไม่หันกลับ ภายในบ้าน ไฟกระพริบสลัว กลิ่นเน่าหนักขึ้นทุกวัน แต่หญิงสาวยังคงนั่งอยู่ตรงนั้น ยิ้มพูดคุย เหมือนทุกอย่างยังเหมือนเดิม บนโต๊ะไม้ข้างเตียง มีชามข้าวสองชาม ช้อนสองคัน และบนผนัง มีกรอบรูปใหม่ ภาพหญิงสาวยืนคู่กับแม่ และชายคนหนึ่งที่ยิ้มอ่อนๆ ชายคนนั้น คือซีอีโอ รอยยิ้มในภาพดูมีชีวิตจนน่าขนลุก แต่เมื่อมองใกล้ๆ ดวงตาของเขาในภาพ กลับกลวงเหมือนถูกควักออก คืนนั้น แสงไฟในบ้านดับสนิทอีกครั้ง เสียงฝนเริ่มตกลงมาเบาๆ แล้วเสียงกระซิบอันแผ่วเบาก็ดังขึ้นอีกครั้ง แม่หิวอีกแล้ว คืนนี้เราจะกินอะไรกันดีคะแม่ ในความมืด มีเสียงขยับของเก้าอี้ไม้ เสียงช้อนกระทบชาม และเสียงหัวเราะแผ่วๆที่ดังยาวจนลับหายไปกับสายฝน รุ่งอรุณของวันใหม่ แสงแดดสาดเข้ามาตามรอยแตกของหน้าต่างไม้ กลิ่นอับชื้นยังคงอบอวลอยู่ในอากาศ เสียงนกร้องเจ้ยแจ้วอยู่ไกลๆ แต่ภายในบ้านเงียบสนิท หญิงสาวนั่งนิ่งอยู่หน้าร่าง แม่ ในมือถือช้อนเก่าๆที่มีเศษข้าวติดอยู่ แววตาเหนื่อยล้าทว่ามีรอยยิ้มจางๆบนริมฝีปาก แม่ไม่หิวแล้วใช่ไหมคะ เธอพูดเสียงเบา วันนี้หนูจะไม่ไปทำงานแล้ว หนูจะอยู่กับแม่ที่นี่ เสียงลมหายใจของเธอแผ่วลง เธอเอนตัวลงซบไหล่ร่างนั้น แสงแดดลอดผ่านช่องไม้ ส่องให้เห็นภาพสองร่างซบกันแน่นิ่ง เวลาผ่านไปหลายวัน ไม่มีใครเห็นหญิงสาวไปทำงานอีก บริษัทเริ่มสงสัยจึงส่งคนมาดู เมื่อพวกเขามาถึง ประตูบ้านปิดสนิท กลิ่นเน่าลอยออกมาจากข้างใน เจ้าหน้าที่พังประตูเข้าไป ภาพที่เห็นทำให้ทุกคนชะงัก หญิงสาวนั่งพิงข้างร่างแม่ รอยยิ้มยังค้างอยู่บนใบหน้า แต่ทั้งคู่ เย็นเฉียบและไร้ชีวิต บนโต๊ะไม้ใกล้ๆกัน มีจานอาหารที่แห้งกรัง ข้างชามข้าวยังมีกรอบรูปวางอยู่ ภาพหญิงสาวกับแม่ และชายหนุ่มในชุดสูทที่ยิ้มจางๆ ไม่มีใครรู้ว่าชายคนนั้นคือใคร แต่คนในละแวกนั้นพูดกันเสมอว่า ในคืนฝนตก ยังมีเสียงกระซิบดังออกมาจากบ้านหลังนั้น เสียงของหญิงสาวที่พูดอย่างอ่อนโยน แม่หนูเอาข้าวมาให้แล้วนะคะ และเสียงตอบกลับ ช้าเบา ดีจังเลยลูกแม่ จากนั้น ทุกอย่างก็กลับสู่ความเงียบ เหลือเพียงสายลมที่พัดผ่าน กลิ่นข้าวเก่าที่คลุ้งอยู่ในอากาศ กับรอยยิ้มของสองร่างที่ไม่มีวันเลือนหายไป